ตนุลัคน์อยู่เรือนภพ ตนุ เป็นเกษตรเจ้าชะตามีอิสระทางความคิดและจิตใจ จะนึกคิดสิ่งใดก็มีความคล่องตัว ไม่ขึ้นอยู่กับอิทธิพลของดาวเคราะห์ใด หรือสิ่งอื่นใดค่อนข้างเป็นอิสระทางใจ หรือทางความรู้สึกนึกคิด มีความเป็นตัวของตัวเองและมีความเชื่อมั่นในตนเองสูง เจ้าชะตามีอำนาจชนะศัตรูได้ มักต้องพึ่งพาตนเอง ไม่ชอบขอความช่วยเหลือจากใคร มีสุขภาพแข็งแรงขยันคล่องแคล่วทนงองอาจทำมาหากินด้วยตนเอง เอาชนะความยุ่งยากได้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน พึ่งพาคนอื่นยากและมักจะเอาแต่ใจตัวเอง ถ้าเกิดความผิดพลาดขึ้นตนเองนั่นแหละเป็นผู้กระทำ และต้องระวังความผิดพลาด ที่จะเกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดว่าจะเกิดตนุลัคน์อยู่เรือนภพกดุมภะ เป็นคนที่กลัวความยากจน จึงมักมีความคิดเป็นเงินเป็นทอง ถ้าสถิตในราศีที่เข้มแข็ง ไม่มีโยกเกณฑ์ร้ายจากบาปเคราะห์ ผู้นั้นจะเป็นผู้มีสมองคล่องแคล่ว ในการคิดทำมาหากิน ถ้าพระเคราะห์เสื่อม เช่นพระเคราะห์พัก มน หรือเสวยนวางขาดคุณภาพ ในการหาเงินก็ลดลงไปตามส่วน มีความเชื่อมั่นในตนเองในเรื่องการหารายได้ จนอาจเกิดความผิดพลาด เกี่ยวกับของการเงิน เช่นเกิดหนี้สินขึ้นมาในเรื่องของการเงิน แต่ถึงอย่างไรก็มักจะเป็นคนหาเงินเก่ง หากินเก่งทำงานเพื่อหวังเงินตอบแทน ขยันมีมานะในการทำมาหาเงิน มีอาชีพการงานเป็นหลักฐานมีอยู่มีกิน แต่ถ้ามีบาปเคราะห์รบกวนก็เกิดหนี้ขึ้นมาแทน หรือหาเงินด้วยความลำบากยากเข็ญตนุลัคน์อยู่เรือนภพสหัชชะ เป็นคนค่อนข้างจะมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี เข้ากับคนได้ง่ายแต่ต้องระวัง อาจจะถูกมิตรสหายหลอกลวงได้ง่าย หรือมีแต่เพื่อนกินส่วนเพื่อนตายหายาก แต่จะเป็นคนที่มีเพื่อนฝูงมาก เป็นนักสังคมสงเคราะห์ เหมาะแก่การเป็นกำลังงานชั้นสมอง ของห้างหุ้นส่วนบริษัทเหมาะแก่การทำงาน สังคมสงเคราะห์บุคคลทั่วๆไป มีการเดินทางติดต่อธุรกิจ มีญาติมิตรสหายติดต่อกันอยู่เสมอๆ ชอบการติดต่อการสื่อสารโทรศัพท์ การสังสรรค์การสมาคมการเจรจา การประชาสัมพันธ์การโฆษณา การทูตการโต้วาทีมีจิตใจเจริญ สมองพัฒนารักการศึกษาตนุลัคน์อยู่เรือนภพพันธุ เจ้าชะตาเป็นที่มีอุดมการณ์ มีเจตนารมณ์ที่สูง และเป็นผู้ที่จะต้องแบกรับภาระ อย่างมากในการก่อร่างสร้างตัว และสร้างฐานะหลักฐานบ้านช่อง ที่ดินยานพาหนะเป็นนักสร้างสรรค์ ชอบทำการค้าธุรกิจเกี่ยวกับการจัดสรรที่ดิน ซื้อขายที่ดินอสังหาริมทรัพย์ บ้านร้านค้าอาคาร ยานพาหนะต่างๆมีจิตใจมั่นคง เป็นที่พึ่งพาอาศัยของผู้อื่น มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อบุคคลทั่วๆไป ได้รับผลดีเกี่ยวกับ บ้านช่องอาคารที่ดิน พ่อแม่ให้คุณประโยชน์มีความสำเร็จในชีวิตรัก ญาติพี่น้องรักวงตระกูล รักเผ่าพันธุ์สืบทอดธุรกิจการงานจากบรรพบุรุษ มีมรดกตกทอด ถ้าถูกเบียดเบียนจากดาวบาปเคราะห์ ทายตรงกันข้าม หรือตัดทอนคุณสมบัติลงตนุลัคน์อยู่เรือนพระปุตตะ เป็นคนชอบความสนุกสนานร่าเริง เป็นคนชอบริเริ่มในสิ่งใหม่ๆ ไม่ชอบทำอะไรที่ซ้ำซากจำเจ มีนิสัยเหมือนเด็กบางทีอ่อนกว่าวัย มีจิตใจเมตตาปราณีต่อผู้อื่น เป็นคนอ่อนโดยว่านอนสอนง่าย ไม่ดื้อดึงไม่เอาแต่ใจตัวเองเคารพผู้ใหญ่ เคารพผู้ที่อาวุโสกว่าตนประพฤติตน ในทางที่เหมาะสมและที่ถูกที่ควร ได้ผลดีเกี่ยวกับการกีฬาการเชียร์ การสนุกสนานมักมีโชคจากการเสี่ยง รักเด็กชอบเด็กทำตัวเหมือนเด็ก หรือมักเป็นคนอยู่ในวงการธุรกิจบันเทิง ธุรกิจเกี่ยวกับเด็กของเล่นเด็ก เสื้อผ้าเด็กเลี้ยงเด็กอนุบาลเด็ก ทั้งนี้จะดีหรือเสียต้องพิจารณาอำนาจ ของดาวพระเคราะห์ประกอบด้วยเสมอ ตนุลัคน์อยู่เรือนภพอริ เป็นคนไม่กลัวศัตรูชอบหาเรื่อง เดือดร้อนใส่ตนเอง เป็นคนอยู่ไม่เป็นสุขหาเรื่องลำบากใส่ตัว ชอบอาสาต้องระวังในบางโอกาส มักพิจารณาอะไรผิดพลาดได้ง่าย แต่ก็ขึ้นอยู่กับอำนาจตามธรรมชาติ ของดาวนั้นๆด้วย บางท่านมีลักษณะเป็นผู้นำเต็มตัว สามารถเป็นหัวหน้าบริหารงานได้ เหมาะแก่การเป็นแพทย์พยาบาล มีโชคจากสัตว์เลี้ยงลูกน้องบริวาร ชอบทำตนให้เดือดร้อนเป็นนักต่อสู้ดิ้นรน แก้ไขปัญหาเก่งชอบรับสมอ้าง อาสาเป็นนักการเมืองนักกีฬา นักมวยทหารตำรวจช่วงฝีมือต่างๆดี ตนุลัคน์อยู่เรือนภพปัตตนิ คือตนุลัคน์เป็นประ เจ้าชะตาเป็นคนใจดี เห็นประโยชน์ผู้อื่นสำคัญกว่าประโยชน์ตน พร้อมที่จะเสียสละเพื่อผู้อื่นเสมอ รักความยุติธรรมเอาใจเขามาใส่ใจเราเป็นพิเศษ ส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นคนเอาอกเอาใจ เพศตรงข้ามเป็นพิเศษ เป็นคนทำอะไรเปิดเผยตรงไปตรงมา มีหุ้นส่วนคู่สัญญาช่วยเหลือกัน เป็นที่ชอบพอของเพศตรงข้าม คู่ครองรู้ใจกันดีมีความคิดเห็นคล้ายๆกัน มีความเป็นตัวของตัวเองน้อย ส่วนใหญ่อุทิศตนและเวลาให้กับเพศตรงข้าม กับหุ้นส่วนคู่สัญญา ตนุลัคน์อยู่เรือนภพมรณะ เป็นคนที่มักจะทำอะไรเสี่ยงๆ กับการเจ็บป่วย มักจะเกิดในที่หนึ่งแต่กลับไปได้ดีอีกที่หนึ่ง จะได้เดินทางไปในที่ที่คนอื่นไม่ค่อยจะได้ไป หากเจ้าชะตาบวชจะมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นคนใจดี ไม่เห็นแก่ตัวถ้าบูชาเทพจดี มีเทพยดาอารักษ์คุ้มครอง ส่วนเสียมักจะเป็นคนไม่รื่นเริง หรือตลกไม่เป็นแต่มักจะได้ผลดีจากคนตาย มีมรดกมีการศึกษาวิชาเร้นลับ โหราศาสตร์หรือต้องยุ่งเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ มีความผิดหวังในเรื่องต่างๆดื้อรั้น อยู่ไกลถิ่นเกิดโยกย้ายถิ่นฐาน มีชีวิตเหมือนคนไร้ญาติ มีโรคประจำตัวอาจมีปัญหาเรื่องหนี้สิน ตนุลัคน์อยู่เรือนภพสุภะ เป็นคนที่วางตัวเป็นผู้ใหญ่ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ทำตนเป็นร่มโพร่มไทรกับคนทั่วไป รักความยุติธรรมมีจิตใจประเสริฐ สามารถมีความคิดริเริ่มได้ดี สามารถก่อร่างสร้างตนเอง จนประสบความสำเร็จได้เป็นอันดี มีการเดินทางไกลไปต่างประเทศ มีเกียรติยศชื่อเสียงซื่อตรง ซื่อสัตย์ยุติธรรมมีศีลธรรม มีวาสนาดีเรียนสูงมีการศึกษาดี มีญาณหยั่งรู้สนใจศาสนา ติดต่อต่างประเทศไปทำมาหากิน หรือไปศึกษาต่างประเทศ ตนุลัคน์อยู่เรือนภพกัมมะ เป็นผู้เอาการเอางานวุ่นอยู่กับงาน ธุรกิจมีใจจดจ่อที่จะทำมาหากิน เป็นคนขยันคิดขยันทำ รักงานเป็นชีวิตจิตใจเป็นคนเก่ง มีความสามารถในการทำงานค่อนข้างสูง มีความรับผิดชอบในการงาน ประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน ขยันชอบทำอะไรด้วยตนเอง แต่มักกำพร้าอาภัพแต่มีทรัพย์สิน หากินเก่งหางานเก่งมักมีกิจการของตนเอง อาภัพทำดีไม่มีคนเห็น เหมือนปิดทองหลังพระ เป็นผู้มีเกียรติมีอำนาจวาสนาตนุลัคน์อยู่เรือนภพ ลาภะ คิดถึงแต่เรื่องลาภผล ผลประโยชน์ที่จะได้ความคิดเป็นเงินเป็นทอง เป็นคนชอบความสะดวกสบาย ชอบทำอะไรง่ายๆเจ้าชู้ เพื่อนฝูงเยอะเป็นนักเสี่ยงโชค อาจชอบเล่นการพนันขันต่อ มุ่งหวังอะไรมักประสบความสำเร็จ ได้รับบำเหน็จรางวัลมีโชคในการค้า มีนายที่ดีมีโชคในการเสี่ยง เป็นที่พึ่งของพ่อแม่พี่น้องได้ เมื่อมีผลประโยชน์ หรือรายได้ขึ้นมาจึงจะมีคนให้เกียรติ มีคนยกย่องมีคนเชื่อถือ ชอบคบเพื่อนชอบเข้าสังคมตนุลัคน์อยู่เรือนภพวินาศ เป็นคนค่อนข้างจะเก็บเนื้อเก็บตัว เป็นคนที่ไม่ค่อยจะเรื่องมาก ไม่ค่อยสนใจต่อโลกภายนอก เป็นคนที่มีเบื้องหน้าเบื้องหลังที่เปิดเผยไม่ค่อยได้ เป็นผู้มีเทพคุ้มครองจะมีเหตุดีเหตุร้าย มักจะมีนิมิตแจ้งให้ทราบล่วงหน้าก่อนเสมอ ชอบศาสตร์เร้นลับโหราศาสตร์หมอดู แต่มีเรื่องเศร้าโศกเสียใจไม่สมหวัง สันโดษมีความกลัวกลัวผีหวาดระแวงกลัวติดคุกกลัวยากจน กลัวไม่มีจะกินมีความลับในใจ ตนเองเป็นคนทำตนเองให้เสียหาย ทำพังเองหรือเข้าที่ไหนพังที่นั่นตนุลัคน์หรือดาวเกษตร ดาวเกษตรเรือนใน เป็นตัวตนภายในที่แท้จริงของเจ้าชะตา เรียกได้ว่าเป็นสันดานที่แท้จริงของเขาก็ว่าได้ แม้ว่าดาวเกษตรนั้นจะไปปรากฏอยู่ในภพอื่น ถึงจะเป็นอริมรณะ วินาศอย่างไรก็ตามก็ไม่ทำให้สันดานเดิม นั้นเปลี่ยนแปลงไปได้ ถึงแม้ว่าการแสดงออกอาจจะเปลี่ยนไป ตามภพและดาวที่มีอิทธิพลมากกว่าได้ แต่อย่างไรก็ตามตัวตนจริงๆของเขาก็จะต้องยังคงอยู่